เรื่องของลิงกันต่อเนื่องเลยนะฮะกับปฏิบัติการจับลิงรอบที่ห้าครับเริ่มแล้วครับเน้นจับลิงที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญกลุ่มพระปรางสามยอดครับ ขณะที่ลิงที่จับมาได้นะครับถูกนำเข้ากรงสำรองชั่วคราวณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีนะครับที่บริเวณพระปรางสามยอดเจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับเจ้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีครับยังเดินหน้าเปิดปฏิบัติการจับลิงรอบที่ห้าซึ่งในวันนี้เป็นวันที่สองของการดำเนินการโดยเจ้าที่ได้ตั้งกรงไว้สามจุดครับประกอบไปด้วยหนึ่งที่ริมถนนวิชาเยนครับข้างร้านชโยวานิชหนึ่งกรง สอง ที่บริเวณบนพระปรางสามยอดหนึ่งกรงและสามใกล้กับจุดให้อาหารลิงด้านหลังพระปรางสามยอดใกล้กับจุดให้อาหารลิงโดยการดำเนินการจับลิงใช้รูปแบบการจับแบบเดิมนะครับคือการใช้อาหารล่อลิงโดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรีได้เคยผ่านประสบการณ์ในการจับลิงมาหลายครั้งร่วมกับทางเจ้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมาก่อนนะครับซึ่งมีความชำนาญและรู้วิธีการจับลิงเป็นอย่างดีโดยเจ้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ใส่อาหารล่อลิงไว้ข้างในกรงขนาดใหญ่ครับและเมื่อลิงเข้าไปกินอาหารข้างในเจ้าที่จะดึงเชือกปิดประตูกรงใหญ่และจะต้อนลิงเข้ากรงเล็กและย้ายลิงนะครับออกจากจุดโดยเร็วซึ่งเจ้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังครับเพราะจะมีฝูงลิงกว่าร้อยตัวที่อาศัยอยู่บริเวณพระปรางสามยอดออกมาช่วยเพื่อนด้วยนะเขาทำงานเป็นทีมนะ
โอ้โห ค่ะเขาแยกเขี้ยวใส่เขาขู่พยายามที่จะวิ่งใส่เจ้าหน้าที่นะคะ
นะฮะ เออ
โดยต้องมีเจ้าหน้าที่ในอีกชุดนึงนะคะ ถือไม้เลยเขาไม่ได้ตีน้องลิงนะ ถือขู่เท่านั้นนะคะ เพื่อทำให้น้องลิงเนี่ยเขากลัว แล้วก็เข้าไปในกรงชั่วคราวนั่นเองค่ะ ก็เป็นวิธีการจับลิงของจังหวัดลพบุรีนะคะ